กำลังมาฮอดไฮ่ฮอดนาพี่น้อง เบิ่ง ทางบ้านกับทางดงใส่กัน เมื่อคืนนี้ฝนตก แต่ว่าอยู่บ้านหั้นบ่แฮง บ่มีน้ำ พอดีอยู่บ้าน มาเบิ่งอยู่ดง แถวโน้นก็พอดี พอดี แต่ว่าแถวโล่งนั่นติ บาดนี้ น้ำท่วมแปดแปด ของยายหูแฮงเต็กบาด <laughs> โอ้ย น้ำท่วมหู <laughs> เฮ้ย คือคักแท้พี่น้อง เบิ่งแหน่ น้ำท่วมข้าวยายหู ของยายเจ้ไคอยู่ อันนี้พอดีนี่ อันนี้กะท่วมคือกัน มาคักแท้ จั่งใดจั่งมาตกแต่อยู่ดง อันนี้มันบกเด้พี่น้อง มื้อเช้านี่คาดว่าสิล้นคัน เปียเลย ป๊าด ฝนยังไหลอื้อๆ ลงมาอยู่พุ้น ยายหูติล่ะบาดนี้ <laughs> โอ้ย แนมบ่เห็นฮอดปลายข้าว สิบ่ได้เป่งคันแท้พุ้นบ่บาด คักขนาด จั่งใดจั่งมาตกแต่ทางดงแท้น้อ ป่าบ่อนสนั่นอยู่พุ้น ทางบ้านจั่งใดจั่งบ่ตก ตกกะพอมีน้ำมีใน ว่าทางดงละเอาอยู่ว่าซั่น ท่วมข้าวอยู่แปดแปด เถิงได้สิบก บ่แม่นสิมาอีกแล้วบ่นี่ คักแท้